คำสั่งคำสังสาะเจ้าทวางะเจ้าทวางะปะมาราั่งะปะมาราั่งต่อน้ก็ดีต่อน้ก็ดีับร่างก็ดีตับร่างก็ดีรู้ก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้กดีไม่รู้กดีก็ให้ทานะวุสิกัมก็ให้านอาวุธิกัมเตาพรเจ้าต่างไรเกตาพราตง อย่าได้มีเวยอยได้มีเวียนไฟเล่กันอะไกันเลยเ่กันอะไรกันเลยเกิดจากเส้งจากเด้เกิดจาก้งจากเด้ถใาได้สร้างแต่กรรมดีให้สร้างแต่กรรมดีสร้างบารมีของมนทสร้างบารมีความุนให้คนไฟฟ้านให้คนไฟ้านดูลวงบวงม่านดูลวงบวงม่านให้นาคตการใหนาคตการเบื้องหน้านุ่นเชิญเบืองหนานุ่นเชิญล้ราการะรับพุทมีาน

นะดูแหวนตัวนี้นะคลิกลงนิดหนึ่งคล่ิกลงนิดหนึ่งไห่ปวดไงนเนบ่ยปวดที่ขาที่ตีนะ

Này, ngày một cái rèn phân tích bây giờ về giờ đi giờ bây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  ta bây giờ bây giờ bây giờ đi. giờ bây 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 giờ giờ này đi tập có vẻ đầy đầy đi mì cưng. Mì không mì cưng. Mì không mì cưng. mấy không mì cưng. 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 Mì đều

à, xem, Thế, xem, thượng, xem, xem... kem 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 cuối cùng là đầy cuốn rồi đó chú đến bây giờ coi gì vậy như này bao mà cái này là cái hết cười, nó rồi buồn. những nơi như các ta đầy

เหันวรี่ยนแลวเี่ยมจากเลยกระดูโหมจะตามดินเลยนะนุ่งเกาลีเลยนะอยู่หน้าหัวกแล้วตุกขี้บันเตอร์ตรงนี้น

เดี๋ยวๆ <laughs>